บอนสีที่ผมสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ผมว่าเป็นบอน สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรบ้านเบากึมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มารีวิวต้นบอนสีนะครับผมซึ่งสั่งมาจาก ช่อง ลังบอนคอนหวันนะครับผม ต้นนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมว่าเป็นต้นอะไรนะครับเพื่อนๆครับผมไปชมด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นบอนสีที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมจากช่องลังบอนคอนหวันนะครับ นี่นะครับ ที่เขาเพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้นะครับผม วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมตอนช่วงบ่ายๆเนาะ ถ้าไงเรามาตัด แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ด้านไหนด้านหัวเนาะ นี่นะครับผมแกะ น่าจะเป็นด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ไป ช่วย พี่เขาขายบอนสีนะครับผมที่ตลาดนัดเนาะ <laughs> ก็ ใครที่มีบอนสีนะครับผมก็เร่งทำจำนวนนะครับผมเดี๋ยวราคาเขาจะร่วงก่อนเนาะที่มีบอนสีตัวเทพๆนะครับผม นี่นะครับผมพี่เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็น บอนสีเมืองเกาะเกล็ดนะครับผมซึ่งผมเอามาลุ้นป้ายอีกทีหนึ่งนะครับผมใครที่มีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับผมก็ซื้อตามกำลังที่เรามีนะครับ นี่นะครับผม ก็มาลุ้นด้วยกันเนาะว่าเป็น ว่าเขาจะป้ายให้เราหรือเปล่าเนาะว่าเขาจะเอ่อ แตกใบใหม่ออกมาแล้วสวยงามเหมือนเมืองเกาะเกร็ดหรือเปล่าเนาะนะครับผมก็มีต้นแม่อยู่นะครับผมต้นแม่ของเขาก็สวยอยู่นะครับ ที่เขาบอกว่าถ้ามันงอกออกมาใหม่นะครับผมก็มีสิทธิ์ป้ายเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม ผมก็ให้พี่เขาเลือกให้นะครับผมในราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมพี่เขาบอกว่าถ้า มีสะดือสีแดงเข้มๆนะครับผมนี่นะครับ เขาอาจจะป้ายให้เรานะครับผมในใบต่อไปเนาะ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นมีจุดแดงนะครับผมแล้วก็มีจุดสีขาวนะครับแล้วก็มีสะดือสีแดงเข้มนะครับผม นี่นะครับ ส่วนใบของเขาก็จะ แหลมนะครับผมมีใบแหลมนิดนึงเนาะ ใบไม่กลมนะครับ เรามาแกะด้วยกันเลยนะครับผม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นคล้ายๆต้นเบบีนะครับผมต้นยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ผมก็ซื้อมาลุ้นอีกทีนึงนะครับผมว่าเขาจะป้ายหรือเปล่าเนาะส่วนต้นที่ป้ายนะครับผมก็ในราคาที่ แพงนิดนึงนะครับ แต่ต้นแบบนี้เราก็ซื้อมาลุ้นอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่า สายพันธุ์ของเขาป้ายแล้วนะครับผมก็คือต้นแม่เขาป้ายถ้ายังไงลูกเขาเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะป้ายเองเนาะ ครับ แต่ถ้าไม่ป้ายเลยก็ให้เราทำการ ผ่าหัวหรือว่าแยกหน่อนะครับผมในอนาคตเนาะก็ไม่แน่นะครับผมเขาอาจจะป้ายให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อต้นที่ป้ายเลยเนาะราคาก็จะแพงกว่ากันนะครับผม สำหรับคนที่มี เบี้ยน้อยตังน้อยนะครับผมก็ซื้อมาลุ้นป้ายอีกทีหนึ่งนะครับต้นนี้ก็จะเป็น เมืองเกาะเกล็ดนะครับผมซึ่งผมซื้อมาลุ้นป้ายอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับผมเขาก็ แพ็คมากันดินกระเทาะนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นกระดาษนะครับผมบางเจ้าก็อาจจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ นี่นะครับผมก็มีกระดาษทิชชู่ด้านในเนาะ ผมก็จะเอาไว้ในตู้อบนะครับผมสักประมาณสามวันเนาะค่อยจะมาเปลี่ยนดินให้เขานะครับผมเพราะว่า สาเหตุที่เราเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า ดินที่เขากระดาษทิชชู่ที่เขาซับอยู่ตรงนี้นะครับผมเขากดดินลงไปนะครับผมทำให้รากเขาอะนะครับทำให้รากเขาแน่นนะครับผมทำให้รากเดินไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็ ต้นเขาก็จะไม่โตนะครับผมเราต้อง เอฟมาแล้วหรือว่าสั่งซื้อมาแล้วเราต้องทำการเปลี่ยนกระถางภายในสามวันนะครับเพื่อนๆครับ เนาะดินเขาแน่นมากๆเลยนะครับผมพี่เขากดมานะครับต้องกดทุก เจ้านะครับผมถ้าไม่กดนะครับผมดินมันก็จะกระเทาะหรือว่ามันกระดอนออกนะครับผมในเวลาที่ เขาขนส่งนะครับ นี่นะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับต้นใบนี้ก็จะเป็นใบที่แบบว่า เริ่ม เริ่มแก่เนาะใบที่เขาจะทิ้งใบนะครับผมก็เลยเป็นสีขาวแบบนี้เนาะแต่ว่าในอนาคตนะครับผมใบของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบอย่างนี้เนาะนะครับผมก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเขาจะมีใบสวยๆให้เราชมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นเมืองเกาะเกล็ดแบบลุ้นป้ายนะครับเพื่อนๆครับผมต้นแม่เขาเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ชมนะครับสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆครับผมต้องขอบคุณ ทางช่องรักบอนคอนหวันด้วยนะครับผมที่ส่งต้นบอนสีสวยๆมาให้ชมนะครับเพื่อนๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับต้นบอนสีสวยๆนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบบอนสีที่ผมสั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับผมว่าเขาจะป้ายหรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ